ที่วันนี้เราอยู่อัดบอสคุณหมอ
คนอื่นก็ว่าว่ามันอะอายุมาก
เรื่องกติกาก็คือ
<laughs> รวยหมด
นี่ไง นี่ นี่ นี่นะ นี่ คือ คุณหมอนี่จะมีแค่คนเดียว
จะนี่เอาข้าวอะไรมาทำให้ทำกัน
นี่แบบนี้นะ ตอนพอแบบแบบมีคนตายนะ
คอยก็ไม่ ไม่เรื่องยา
แล้วนี่เขาก็จะ
อะไรนั่น
ก็อะไรเด้งๆอะนะ
สามารถลากลากมาแบบนี้
เออนะ ที่หนึ่ง
เนี่ยเขาลากมาอย่างนี้ได้
โอ้ไม่ขายดี
เนี่ยก็สามารถลากอย่างนี้ได้
ไปเอาเข้าตรงไหนบ้างจริงไปดูแก๊งเนี่ยแก๊งคนรวยเขา
อย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิด impostor เนี่ย เนี่ยเตอร์ impostor เนี่ย
เอ
คิว
เคยเชฟต่างประเทศเนี่ย
เนี่ยคิว เนี่ย impostor ก็สามารถลากศพได้เหมือนกัน
ทำทำข้างนะ
นี่ เห็นไหมนี่สามารถลากศพได้
เคยเขา
คือตอนพอคุณหมอเอามาชุบ
นี่ไปทางนี้เหรอคะ
ได้
ฝั่งนี้เหรอไม่รู้
มันต้องหาใคร
หมอชุบได้อ่ะคือ คือที่ถูกชุบเนี่ยคือจะความความเสื่อมเขาไม่สามารถเนี่ย จำจำคนที่ฆ่าเขาได้
ไม่รู้ทำงานทุกวัน
แบบนี้
ไปกันแล้วนะ
นี่นะ
ถ้านุชเนี่ย
ตากเข้า
ตากเข้าตากข้างนี้แล้วเนี่ย
ตากนักลิงมาเหรียญไม่มีเลยเนาะ ว่าเขามาเล่นกีฬา
มาติดโควิดเนี่ย
ซึ่ง impostor คิวเนี่ย impostor คือจะคิวหลายครั้งตอนเราโดนโดนชุบเนี่ยหมอก็เอาไปชุบมันก็ได้
แต่มันนี่เอามาแจกของ บ้านเลย
เอาไปคิวอีก
แต่มันไม่คอยระวังกันอ่ะ
ก็
เห็นว่ามันอยู่ระวัง
เนี่ยเอาไป เอาไปคิวอีก
คนขุนเยอะระวังไม่ได้เลย
หมอมันก็จะยังสามารถชุบได้
เนาะ
อ๋อมันอยู่ชลบุรีไง
อยู่ดีนะครับก็คือ
เออ
ครูคุณหมอชุบได้ไม่จำกัดนะครับผม
มันมันเป็นในดีรปภหรือเป็นอะไรไม่รู้อย่างนี่แหละ
แล้วก็นี่แล้วก็เนี่ย
ที่สูตรมันหน่อยเดียวนะทางมดวัด
มดนี่เนี่ยมีประโยชน์มากมดนี้คือโกงมากนิดนึงนะครับ นะงั้นไปดูในคลิปตัวอย่างกันเลย โอเคอันนี้คือสติ๊กแมนกำลังเล่น Among Us mod คุณหมอ ขี่
ที่โดนคนรวยเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คือสติ๊กแมนกำลังเล่นเกม Among Us เล่นเป็นสีน้ำตาลเนาะคิวไปเลยนี่สามารถลากศพได้
ก็อย่าปากดำลือ
นี่
กลัวมันไหม
อ่ะลงท่อดีกว่า
คนหนังสือ คนหนังสือมันก็
อ่าแต่
มันเป็นสมอง
สีดำเป็นคุณหมอดำเนี่ยเอามาลากไปอย่างนี้นี่ตัวอย่างนี่เห็นไหมมันก็สามารถนี้ได้
นี่เข้าคิดไม่ใครทำ เอาหมวกจุ๊บอ่ะ
อันนี้ซิกแมนกำลังเล่นอยู่นะ
ลองง่ายๆเลย
เอ้าหลุดเกมเน็ตหมดจี ซิกแมนก็อดเล่นเรียบร้อยเน็ตหมด
เป็นลาม